พูดถึงนักมวยจากจีนนี่ชกอย่างเดียวครับประเภทลำหักลำโค่นดีจิตใจสู้ มวยเจ้าถิ่นด้วยความเป็นมวยอาจจะน้อยนิดนึง
โอ้โหนี่รูปร่างตันด้วยกันทั้งคู่นะครับขวาข้างเดียวกันด้วย
เดี๋ยวดูครับเสียงเชียร์จะช่วยได้หรือเปล่าครับทางด้านของนักมวยจากประเทศอ้าวโดนกวาด เอาละครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ ประเภทอาศัยความหนุ่มความแน่นเดินชนอย่างเดียวครับเดินอัดอย่างเดียว อ้าวกวาดอีกแล้ว แม่สงสัยจะเป็นศิษย์วัดเก่าหรือเปล่าครับกวาดลานวัดเก่งนะครับทางด้านของอิหร่านเขี่ยสองทีล้มสองทีครับ
ครั้งที่แล้วนี่เตะทีเดียวครับชนะน็อกนักมวยออสเตรเลียยกแรกเลยครับยังไม่ทันได้ดูดำดูดีครับว่าจะเก่งขนาดไหน แม่แต่ว่าหลิวเล่ยลุยเล่ย มวยรุ่นใหม่ของจีนเขา
เอาครับไปเปิดตลาดอย่างนี้ เอาสัก เศษหนึ่งส่วนสามพอครับคุณพิเชษฐ์
ครับ
หันมาสนใจมวยไทยหันมาสนใจเรื่องของอุปกรณ์มวยไทยเนี่ยแม่ สบายเลยครับคนไทยเอาลุยครับ
ตอนนี้จีนนี่ถือว่าจัดมวยบ่อยมากครับมีหลายทีมงาน
ครับ
แล้วก็นักมวยไทยก็จะไปชกอยู่ต่อเนื่องเลยครับในหลายๆเมืองด้วยกันโอ้ยจังหวะนี้ครับดู ช็อตนี้
เอาครับ
แม่กองเชียร์ เจ้าถิ่น
คนหนุ่มชนอย่างเดียวครับคนหนุ่ม ยี่สิบกับยี่สิบเก้ารู้ให้รู้กันไปครับใครจะย่นใครจะยุบ เตะได้เตะไปครับ ซาอิด อาวุธมีหรือเปล่าครับทางด้านของหลิวเล่ย แม่ชกไปมองพี่เลี้ยงไปครับเอาไงดีลูกพี่ สั่งต่อยหมัดแล้วครับคุณพิเชษสั่งต่อยหมัดแล้วเอายืนประสานแข้งยืนประสานแข้ง คิดบวกอย่างเดียวครับหลิวเล่ยเอาแล้วครับบวกอย่างเดียวโอ้โห เขี่ยขาหน้าดันซาอิดล้มลงไป
แม่ตอนนี้ถือว่าแลกกันแล้วครับใครดีใครก็อยู่ ได้ความหนุ่มความสดความเป็นเจ้าภาพ เดินชนต่อหลิวเล่ย มีหมัดเท่านั้นหมัดนี่ไว้ใจได้เลยครับ ออกหมัดทีไรนั้นนักชกจากอิหร่านนั้นมีอาการซึม บวกด้วยขวาครับ แม่ต่อยแลกกันแล้ว
ดูท่าทางจะสนุกครับคู่นี้
แม่ถือว่าความเป็นมวยอาจจะน้อยนิดนึงครับมวยคู่นี้สู้คู่ที่แล้วไม่ได้นะครับ
ครับ แต่เปิดเกมนะครับคุณพิเชษฐ์นักมวยจีนนั้นกล้าเปิดเกมนะครับดูครับ
คือออกอาวุธโดยไม่ต้องคิดมากครับ
ครับ
ไม่ต้องยับยั้งชั่งใจ โอ้โห ดูครับเปิดหน้า
มาทางไหนไปทางนั้นเลยครับมาเลยครับ แม่กรรมการพงศักดิ์เอาแล้วครับ เอาพักให้น้ำเดี๋ยวครับ ความเป็นมวยอาจจะน้อยหน่อยครับแต่ว่าร่างกายหัวใจครับความเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเสียงเชียร์ ซาอิดครับแม่ทั้งศอกทั้งเตะทั้งเขี่ยทั้งแทงครับ มาแบบครบเครื่องครับแต่ว่าความหนุ่มของหลิวเว่ยชนอย่างเดียวครับนี่ครับ
อาวุธอย่างอื่นน้อยครับ
มาทุกรูปแบบ ช็อตนี้สวยครับคุณพิเชษนี่ครับแม่
แหม ครับ
มาเขี่ยขาหน้าเลยนะครับซาอิด หลิวเล่ยนี่ ถือว่ายัง ชั้นเชิงยังไม่ถึงกับระดับแถวหน้านะครับแต่ว่าได้เรื่องของกำลังใจนะครับและได้สิทธิ์นี่ได้สิทธิ์เท่ากับ ไม่ต้องผ่านรอบแรกนะครับ คือได้สิทธิ์ปุ๊บที่เข้ารอบแปดคนเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้ว
อ่ะลุ้นกันต่อนะครับยกสอง
เดินบุกต่อครับหลิวเล่ย นักมวยจีนเจ้าถิ่นครับอืมดูเอามีเริ่มมีแข้งขวาเหมือนกัน บวกด้วยหมัดขวานักมวยอิหร่านก็แม่สู้ยิบตามเหมือนกันครับ
ไม่แน่นั่นบี้ไปบี้มาบดไปบดมาครับ พลังโสมครับ ชนอย่างเดียว ร่างกายแข็งแกร่งเอาชนเข้าไปอัดเข้าไป แม่วันนี้ยังไม่เตะหนักๆแบบสวยๆเลยนะครับ ที่สปป.ลาวนี่โครมเดียวครับ
ครับ
เข้าชายโครงคู่ต่อสู้ทั้งภาพชนะน็อกยกแรก
อ้าวโหหลุดปักด้วยศอกขวา ก็อ่านใจกรรมการให้คะแนนลำบากด้วยนะครับว่าชอบมวยแบบไหนนะครับเพราะว่าเกมมัน ถือว่าคู่ขี้สูสี อ่ะดูครับ พยายามจะคว้างได้หมัดขวาครับหลิวเล่ย แน่แต่ผมดูแล้ว ขู่ตรงๆนี่จะเก่งกว่านะ จะอาวุธจะครบเครื่องกว่าครับ
ก็กำลังเติบโตนะครับเรื่องของมวยไทยในประเทศจีนคุณวิศักดิ์คุณพิเชษฐ์
นี่ ครับ สภาพร่างกายนั้นดีกว่าแน่นอนนะครับ
ครับ
แบบมวยเจ้าถิ่น
เมื่อไหร่ที่เขาเปิดหลักสูตรมวยไทยในโรงเรียนกีฬาที่เมืองจีนก็เตรียมตัวนะครับพี่น้องครับ
อือ
ประชากรเขาเยอะกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจครับ นอกจากเป็นเรื่องของมหาอำนาจในกีฬาโอลิมปิกแล้วเรื่องเศรษฐกิจก็ยังอยู่ระดับแถวหน้าของโลกครับ
ครับ ตอนนี้ คนรวยของจีนเนี่ยแซงหน้าอเมริกาไปแล้วนะครับ
ครับนี่นะครับ เขามีความมุ่งมั่นเขามีระเบียบวินัยทำอะไรทำจริงครับ มีความตั้งใจนะครับ วันนี้อาจจะไม่เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าครับอ้าวซาอิดก็โดนเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าไม่โดนครับ นี่ครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาโดน
โอ้โหเสียงเชียร์
กำปั้นเข้าไปนี่อาจจะสุดได้นะครับ
เสียสีแล้ว
เอาหนึ่งสองโดนครับ
เสียสีแล้วดีขึ้นเรื่อยๆครับหลิวเล่ย
เออยกนี้ดูดีครับหมัดใช้ได้เอาโดนแข้งอีก
อ่ะ
ต้องคิดบวกอย่างเดียวครับหลิวเว่ยอย่างอื่นอย่าไปคิดครับ คิดบวกอย่างเดียวครับ ดูระบบหายใจก็ไม่ใช่ว่าจะดีครับนักมวยจาก อิหร่าน
บวกด้วยหมัด
ยกนี้ดูแกว่ง
แม่ดูซาอิดจะออกอาวุธแกว่งๆนะครับ
ครับ
หลักเหลี่ยมชักจะไม่ค่อยดีอาจจะโดนเสียดสีแล้วมียุบได้เหมือนกันครับ
ก็พูดง่ายๆก็เตะไปก็เจ็บหน้าแข้งเองนะครับ <laughs> นักมวยจีนนี่แข็งแกร่งมากครับเอาละครับผ่านยกสองครับเดี๋ยวกลับมา อ่ะกลับมาดูภาพช้าๆชัดๆครับผลงานที่ผ่านมาของซาอิดและก็หลิวเว่ยนะครับ Mono Twenty-Nine TOPKING World Series สนามที่สามครับ ปี สองพันสิบห้า สนามสุดท้ายกลับมาชิงที่ประเทศไทยครับติดตามนะครับ กับ Mono Twenty-Nine TOPKING World Series แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดือนพฤศจิกายนครับมีบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งนัดครับติดตามดูครับว่าใครจะทำการแข่งขันกันบ้างคุณพิเชษฐ์คุณวิศักดิ์ครับ
ครับ ก็จะมีบิ๊กแมตช์ในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนธันวานั้นจะเป็นรอบ
ครับ
final ครับ ที่พัทยา ในช่วงพักยกมาดูซาอิดแล้วหายใจยาวเหลือเกินครับเหมือนจะหอบหายใจแรงๆอ่ะดูครับว่าหลิวเล่ย ยกที่สามจะมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าครับ มังกรหยกครับนักชกเจ้าถิ่น อ๋อโดนบวกด้วยขวา คู่ขี้มากครับแหมวัดใจกรรมการลำบาก เอาฮุกซ้าย
ความเป็นมวยอาวุธนั้นซาอิดดีกว่าครับแต่ว่าความแข็งแรงครับอ้าวโดนหักลงไป
แข้งขวาได้ โอ้โห
เตะจนเมื่อยเตะจนเจ็บหน้าแข้งแล้วครับซาอิด
อืม
ทนจริงๆครับอ่าครับนี่ครับอย่างที่เรียนไว้ วันนี้เขาอาจจะเพิ่งเริ่มนับหนึ่งนะครับ นักมวยจีนในรูปแบบมวยไทยแต่ว่าอีกห้าปีข้างหน้าเตรียมตัวนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาฝึกฝนตั้งแต่ห้าขวบหกขวบเหมือนนักมวยไทยเดี๋ยวยุ่งครับเพราะว่าร่างกายสรีระหัวใจ อ้าวโดนตบซ้ายเป๋เหมือนกันครับซาอิด
แหมเรียกว่าเหวี่ยงซ้ายปลายขวาแลกกันเลยครับตอนนี้
อ้าวเสียงเชียร์มาแล้วคุณพิเชษ
โอ้เสียงเชียร์ที่กดดันกรรมการได้เหมือนกันครับดูครับแหม่หมัดขวาได้เอ้า
เอาครับเอาครับเมาแล้วครับโดนหมัดแล้วครับซาอิด นี่ครับทีมงานพี่เลี้ยง บอกให้ลุย จะเอาอะไรสักอย่างให้มันชัดๆกว่านี้ครับ หลิวเว่ย จะหมัดก็ต้องหมัดแล้วนะครับนาทีนี้ยกสุดท้ายแล้ว แม่ที่สปป.ลาวนี่ชนะสบายที่สุดครับซาอิดรายนี้ โอ้โหโอ้ยมาเป็นชุดครับมาเป็นชุดครับ
โอ้โหชุดใหญ่เลยครับซาอิด
โอ้ ชุดนี้โดนหลายขนาดครับ
ชายชุดนี้เข้าตาอ้า
โอ้ โดนขวดนะ
ว โอ้โหดี
ได้เสียงเฮ ได้เสียงเฮอ้าว อ้าวอย่าซ้ำอย่าซ้ำไอ้หนุ่มอย่าซ้ำอ้าวอ้าวบานพับครับตะคริวกินหรือเปล่าครับอ้าวแล้วครับยุ่งแล้วครับคุณวิศักดิ์สามล้อถูกหวยครับ
อ้าวขาขา โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้ สามล้อถูกหวยครับ
ไปไม่ลามาไม่ไหวครับอย่างนี้คือมีอาการเจ็บสะสมมาด้วยนะครับ
โอ้โห แม่คิดว่าจะไปเชียวแล้วครับ
โอ้โห มีตำหนิมีตำหนิครับที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม
โอ้โอ้อ้าวยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับ
โอ้โห
บานพับมีปัญหาครับพับนอกพับใน
โอ้โหตัวหัวใจใช้ได้ครับแม่สะอิดหัวใจใช้ได้ครับ
วิ่ง วิ่งมาตั้งหลักก่อนครับ แม่คิดว่าจะถูกหวยสามสิบล้านแต่ไม่มีปัญหานะครับถูกสามสิบล้านขาหน้าทำท่าจะเป๋ครับซาอิด
ว่าหลิวเล่ยไม่ประคองตัวเท่านั้นนะครับประคองตัวได้มาเมืองไทยแน่ครับ
โอ้ยเอาแล้วครับยุ่งแล้วนะครับล้มลงไปทีนี้มีปัญหาแน่ครับยกนี้
โอ้โห
เจาะขาหน่อยครับใครที่ลุ้นนักมวยจีนให้เจาะขาครับนาทีนี้ต้องเตะขาครับนั่นนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งย้ำไม่ย้ำย้ำไม่ย้ำครับโดนหมัด อ้าวครับเจาะขาหน้าขยเยกนะครับปูนาขาเกแล้วซาอิด
โอ้แล้วกลับ
รอดไม่รอดคุณพิเชษอ้าวแล้วครับ
กลับมาอยู่ในสภาพที่เป็นรองเลยครับซาอิด้
โอ เข้ามุมไม่ไหวเลยครับ ต้องนั่งกับพื้นเวทีเลยครับดูครับ
ทำดีมาตลอดนะครับแต่ว่ามาโดนแม่เป็นตะคริวครับ
哦，打得很清晰，在比赛的最后，柳雷找到了对手的一些小小的弱点，
นี่ครับเพื่อน วาอิดครับขึ้นไปดูอาการ
โอ้โห
直接攻击对方的右大腿，
ของเพื่อนด้วยครับ อ่ะอย่างนี้การตัดสินครับดูว่าจะออกยังไงครับมาได้นับในยกที่สาม
一直在攻击对方的右大腿，企图
มีอันสี่หรือเปล่าคุณพิเชษ
在这个方面找到空当去 K O 对手。来，有请
มีอันสี่หรือเปล่า
ไม่ไม่ไหวครับ
ไม่มีครับไม่มี
ครับ
ถ้ามียก
โอ้ดูขาครับ
สี่ยกพิเศษ ถ้ามียกพิเศษเนี่ยจะเป็นการทรมานซาอิดมากไปครับ
แม่ ไม่แน่ครับคุณวิศักดิ์ดูครับ
โอ้โห
นี่ครับต้นๆนี่เป็นพระเอกแต่ว่าโดนเจาะบ่อยๆครับ ที่เก่านะครับเวลาใหม่ครับทั้งพับนอกพับในต้นๆนี่ล้มกลิ้งล้มหงายครับ เอาครับลุ้นเลยครับลุ้นเลยครับแม่ยังซ่าอยู่ครับหลิวเว่ย
虽然说我们来自于伊朗的
มั่นใจครับมั่นใจมาก
塞达卡博多利，
ทั้งเสียงเชียร์ทั้ง
身体素质非常的好，
ต้องบอกว่าภาษามวยต้องบอกว่าหน้าเสือครับดีเหลือเกินครับ
เอาละครับ เอาครับ
หน้าเสือดีมาก
มั่นใจนะครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเจ้าภาพครับดูครับ
但是咱刘磊呢，他用技巧，用自己的智力在和对方打，
มีอันสี่หรือไม่ครับ หรือจะตีตั๋วเข้า
找到对方的弱点猛攻。
มาเที่ยวเมืองไทยรอบชิงชนะเลิศเลยครับคุณพิเชษ
来，我们看看能不能裁判打分。
ครับ แม่
โอ้โหบีบหัวใจ
อ่ะ ลุ้นกันครับลุ้นครับ
ลุ้นเลยนะครับคู่นี้ได้ลุ้นเลยนะครับไปไหนครับ
มุมแดง
ว้าว
โอ้โหนี่เงินรางวัลจะเพิ่มอีกเท่าตัวเป็นอย่างน้อยครับวันนี้รอบแปดคนนะครับโดยไม่เป็นนักมวยที่ไม่ต้องชกรอบสิบหกคนนะครับ
เว้ย
ครับ
โอ้โห มาเมืองไทยใช่ไหมหรือเลย
มาครับมาเมืองไทยมาเมืองไทยแน่นอนครับเจอกันครับพี่น้องชาวไทยครับกับหลิวเล่ยในช่วงเดือนธันวาคมครับพัก
ได้มาเมืองไทยแน่ รอบรองชนะเลิศ
有请颁奖嘉宾，杭州战狼搏击俱乐部总经理林乐。
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาลุ้นคู่ต่อไปครับ
Mono twenty-nine, Motion Nonstop Channel.